สำคัญนะถ้าขาดการพัฒนา ข้อ2จบเลยฮะ ข้อที่3การรักษาโอ้โหรักษาเลยหลังจากข้อ1ค้นหาได้คนมาตลอดเวลาเพิ่มคนเรื่อยๆข้อ1เพิ่มคนแล้ว ข้อ2คือการพัฒนาให้ความรู้ออกมาคุยออกมา เล่าบอกเรื่องธุรกิจของท่าน ท่านทำธุรกิจอะไรก็ออกมาเล่าต่างๆเรื่องราวต่างๆนะเพื่อให้ความรู้ ในทีมของท่านนะข้อ2ข้อ3คือการรักษา ค้นหามาแล้ว ข้อ2มาพัฒนาแล้วแต่ข้อ3ขาดการรักษาดูแล ก็ไปเหมือนกันนะ อัตราการไหลออกก็จะเยอะกว่าอัตราการไหลเข้า คนจะเข้ามาเป็นไง น้อยแต่คนออกไปจะเยอะเพราะขาดการดูแลรักษารักษายังไงก็ต้องไปปฏิสัมพันธ์ เพราะอะไรฮะ ธุรกิจออนไลน์คือธุรกิจสายสัมพันธ์ อย่าลืมนะฮะท่านต้องให้ความรัก ให้ความรู้ให้ความเชื่อ สามอย่างนะ นะ ให้ความรักก่อน นะจำไว้นะในการรักษาคนมี3อย่างให้ความรัก ข้อ2ให้ความรู้ ข้อ3ให้ความเชื่อ3อย่างนี่แหละ จะเป็นกระบวนการรักษาผู้คนท่านอยู่ตลอด ไม่ไปไหนอ่ะ ธุรกิจของท่านก็จะแข็งแรง ผู้ติดตาม ที่มาอยู่ 50,000 ท่านน่ะ มันจะงอกเงยเรื่อยๆงอกเพิ่มเรื่อยๆและคนที่อยู่เก่าที่ว่าเป็นคนจริงนะคนเอากับจริงของท่านเนี่ย 1,500 คนอ่ะก็จะอยู่กับท่านตลอดเวลาเพราะท่านมีความรัก นะถ้ามีความรู้ให้เขาถ้ามีความเชื่อให้เขาสำคัญนะ นี่คือข้อที่3 Vital Sign ในเป็นตัวชี้วัดว่าธุรกิจของท่าน จะแข็งแรงมั่นคงอยู่หรือเปล่านะนี่มาจบไอ้ข้อที่3เนี่ยเนาะจะให้ขยายไหมให้ขยายไหมข้อ3ทำยังไงบ้างนะจำได้ไหมเนี่ยที่อาจารย์สอนไปหลายครั้งนะเรื่องของ การรักษา1อย่าหยุด อย่าลืมหยุดหาคนเพิ่มนะ2การพัฒนาโดยเติมความรู้ mindset skill set นี่ข้อ3คือการรักษาโดยการปฏิสัมพันธ์ความรักสำคัญ เพราะไงฮะ ความรักมันเอาใจ มันทำงานด้วยใจ ใจถึงใจ เรื่องเรามีความรัก มันผมไปไลฟ์เมื่อวานเกี่ยวเรื่องพรหมวิหารสี่ นะ ท่านเอาพรหมวิหารสี่มาไว้ตรงนี้เลยข้อหนึ่งเลยเรื่องของความรัก นะเพราะอะไรฮะ เดี๋ยวท่านจะน้อย ต้องมี mindset เรื่องของพรหมวิหารสี่ให้แข็งแกร่ง นะ mindset ของพรหมวิหารสี่คืออะไร ความรักความเมตตาของเขาอ่ะ เมตตา มันเหนือความรักหนึ่งนะและมีความกรุณาช่วยดูแลเขานะสามคือมีมุทิตาชื่นชม ไปดูในช่องเขาไปดูในห้องเขาก็ไปกดใจเคาะใจหรืออะไรหรือไปคอมเมนต์ไปกดใจแชร์ไป repost ไปอะไรให้เขา นะนี่คือการยกย่องชมเชยเขา ให้เขาเราได้แสดงความรู้สึกให้กับเขาตลอดเวลา ความรัก ท่านเอา mindset พรหมวิหารสี่ไปใช้เลย นะ เมตตากรุณามุทิตาชื่นชมเขาไปกดใจกดแชร์กด repost ไปคอมเมนต์ไปอะไรเก็บเป็นคลิปโปรดท่านเขาจะรู้สึก ชื่นชม แล้วอันนี้ สิคือการอุเบกขา แล้วก็ต้องปล่อยวางไม่ต้องคาดหวัง เขาจะมาให้เราหรือเราจะให้เขายังไงก็ปล่อยวางไว้ตรงนั้นหรือว่ามีการให้เรียบร้อยแล้วส่วนเขาจะรับไม่รับก็เรื่องของเขาส่วนเขาจะเอาไปชื่นชมหรือจะเอาไปเป็นเรื่องของเขา เราเป็นผู้ให้เขาจบตรงนั้นเลยนะนี่ข้อ3คือการให้ความรัก